โจ๊กแล้วพี่เอก
ตอนเช้านะคะ หกโมงยี่สิบ ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปตักบาตรที่สะพานมอญ เช้าเช้าอากาศเย็นมาก มีหมอกลำไรนะคะ ถ้าเกิดฝนตกเมื่อคืนนี้เช้ามาก็จะเจอหมอกแต่วันนี้ก็คือมีนิดๆหน่อยๆบริเวณรอบๆนี่ สวยจังเลย พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้ว ของใส่บาตร เราไปรอใส่บาตรแล้วกันเนาะ ก็จะมีพระหลายองค์อยู่นะ เราก็ต้องเดินขึ้นมากว่าจะลงไปถึงสะพานก็ใช้เวลานานมาก เขาก็จะมีแยกไปตามซอยอะไรเงี้ยเยอะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นของที่เขาใส่บาตรเต็มเลย
อืม
บางร้านก็ขายชุดละร้อย บางร้านก็ขายชุดละเก้าสิบเก้าบาท ก็แล้วแต่ ว่าเราจะบอกว่าอยากจะใส่ร้านไหน ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงสะพานกัน ตอนนี้หมอกเริ่มลงแล้ว
อืม
สองบาร์
โต๊ะสองเกิร์ก บาร์เกิร์กบาร์คือโต๊ะสองอะ
โจ๊กแล้วพี่เอก พี่เอกลองแนะนำดิโจ๊กประมาณไหน
โจ๊กประมาณไหนนี่นะครับ โจ๊กแล้วก็มีบะหมี่ให้ด้วย นะครับ นี่มีบะหมี่บะหมี่นี่เป็นกเป็นเป็นเยอะเลยนะครับไม่อั้น
ตอนนี้เราก็นั่ง อยู่ที่ตรง บริเวณนะก่อนลงสะพานมอญ
สะพานมอญ นะ
ก็นั่งกินโจ๊กร้านชื่อร้านนั่งยอง นี่ดูดูปังโกดูปังโก
อ่ะอ๋ออันนี้โรตี อันนี้โรตี อันนี้ปาท่องโก๋
โรต
อ่า
ี หมดนี้ร้อยแปดสิบบาท
น้องมัดน้องมัดกินโจ๊กเท่าไหร่นะหมดนี่เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบบาท
อ๋อ
ก็ไม่แพงนะ
อันนี้เขาเรียกโรตีอะไร
โรตีหน้าโอ่ง
เนี่ยเหรอโรตีหน้าโอ่ง
หน้าโอ่ง
มันดูยังไงถึงเป็นโอ่ง
ก็เขาไม่รู้อ่ะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
เป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอวัลตินราดเข้าไป
อ๋อ มันก็เลยเป็นโอ่งโอ่งนี่เขาเรียก
แล้วเขาเอาแผ่นโรตีมาตัดก่อนตอนแรกเป็นแผ่นยาแผ่นกลม
อ๋อ
เหมือนพิซซ่าอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
เออแล้วเขาก็ เอามาตัดเนี่ยเป็นเสี้ยวๆใช่ไหมแล้วก็ราดด้วยนมกับโอวัลติน
อืม
นี่นะคะ
ความถ้วยก่อนความถ้วยก่อน
น้ำชาไม่ร้อน
เออไม่เป็นไรนะมันเป็นเย็นตัวเอง
เลยนะ
อืม
รับน้ำชาสักแก้วไหมคะองค์ชาย น่ารัก
เขาชิมก่อนว่าชาอร่อยเปล่า
เออ
ก็ชาแหละ
แต่มันไม่ร้อนเนอะ
<laughs> เออ
ถ้ามันร้อนอะ
ตัวเองเอาหรือเปล่าเขาไม่เอาก็คืนไป
อ่ะท้อคืน ท้อจ้าคืนไป อ่ะ
มากินเลย
เริ่มกินได้นะจ๊ะ
อืม
อันดับแรกนะอยากจะขอกินปลาท่องโกะก่อน
อืม มีนมให้ด้วย
กินนมไหนดูที่กินนม มากินปลาท่องโกะไก่นม ปลาท่องโกะร้อนไหมกรอบไหม ฮะไม่ร้อนแล้วเพราะทำมาอยู่แล้ว
คนเยอะนะ
เยอะมาก
คนเยอะ อันนี้หลังจากที่ทุกคนไปใส่บาตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาเก็บภาพที่วิวที่สะพานมอญ นะครับ ฝั่งนู้นจะเดินมาฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเดินไปฝั่งนู้นใช่ เดี๋ยวเราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ในเวลากลางวันของตอนเช้านะครับตอนนี้นะประมาณสักเจ็ดหรือแปดโมง
หมอกเพียบเลย
นะครับนี่ ดูได้เลย นะครับ อือฮึก็ถือว่ามีหมอกบางๆนะครับ
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
อืมฮึ อันนี้ทุกคนก็กำลังจะเก็บภาพวิวทิวทัศน์นะครับบริเวณสะพานมอญ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว มีหมอกบางๆ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนมันมีหมอกบางๆสวยจังเลย อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูกลางๆดีกว่าปะ มุมนี้สวยมากเลย วันนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จบทริปเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครคิดอยากจะมาสะพานมอญนะคะตอนนี้ก็มาได้เลยนะช่วงนี้ก็คือมีหมอกบางๆนะคะถ้าใครอยากมาตามรอยพวกเรานะจ๊ะก็มาได้เลยนะวันนี้เราก็ลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศบนสะพานมอญแล้วก็วิวพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นนะจ๊ะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนคอยติดตามดูนะจ๊ะบ๊ายบาย เย็นมาก